ไปชมบรรยากาศตอนเช้านะครับเวลา หกนาฬิกานะครับ หมอกลงนะครับเชียงใหม่ นี่ครับบรรยากาศ ในสวนลำไยครับผม นี่บรรยากาศในบ้านนะครับ ออกไปดูหลังบ้านนะครับ นี่เปิดบ้านออกมานะครับ เจอสวนลำไย ครับ หมอกลงนะครับเชียงใหม่เริ่มหนาวแล้วนะครับ ครับดูไม่เห็น เห็นยอดเขาลำไรลำไรอยู่นะ นี่ครับ รอบบ้านนะครับ น้ำค้างลงแล้วครับ นี่ครับ ครัวเสร็จ เตาเศรษฐี นี่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ทางขึ้นนะครับ อืม มีการลอยโคมไฟกันนะครับ นี่โคมไฟนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ถนนออกไปสู่ถนนเส้นหลักครับ ใครจะเที่ยวก็เชิญนะครับบ้านศพปังนะครับบ้านศพปัง ตำบลแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้กับวัดดอยแม่ปังนะครับ ก่อนถึงวัดดอยแม่ปังห้าร้อยเมตรครับหรือวัดหลวงปู่แหวนนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ